สวัสดีครับ พบกับพ่อใหญ่หัวแดงเราครับวันนี้มาผสมดินปลูกเมล่อน สูตรดินผมมีใบก้ามปูมีดิน มีปุ๋ยคอก สามอย่างครับเราก็ รดน้ำด้วย น้ำกากน้ำตาล กากน้ำตาล ที่ผสมไป ประมาณ2 เดือนแล้วครับ วัสดุอุปกรณ์มีหนึ่ง ถุงปลูก ขนาด10 คูณ 12 นิ้ว ถุงปลูกนะครับ ถุงปลูกชุด หนึ่ง รองพื้นด้วยปุ๋ยคอก สำหรับตัวเมล่อนที่มันใหญ่เวลาถึงออกลูก มันจะลงมาดูด ช่วงที่มันทำหวานนะครับ นี่ความรู้สึกผมนะ มันจะลงมาดึงสารอาหาร จากปุ๋ยคอก ที่ห้องพื้นไว้ครับ พอ ห้องพื้นด้วยปุ๋ยคอกปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่มีกากมะพร้าว อย่างที่สี่ หนึ่งปุ๋ยคอกสองดินหมักใบมะปูสาม กากมะพร้าว สี่ กากน้ำตาล ผมก็จะปึ๊บลงไปจริงๆ ปึ๊บ นี่ขั้นตอนเตรียมดินนะครับล่อหน่อเมล่อนล่อต้นกล้า กระแทกกระแทกกระแทกครับ กระแทกคือจุดกลางเต้นนะครับกระแทกกระแทกออกไป นี่ครับ ครับ สาธิตไหมครับ นี่ถุงปลูกนะครับ ปุ๋ย คอก3 กำมือ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับถึงเวลา ที่ห้อง ความรู้สึกของผมที่ห้องปุ๋ยคอกไว้คือ เวลาต้นเมล่อนใหญ่ครับหรือพืช ต่างๆพืชผัก ใหญ่ เวลาเขาผลิดอกออกผล หากเขาสิย่างลงมาถึงที่ เขาสามารถมาดึงสารอาหารจากปุ๋ยคอกไปใส่เลี้ยง ครับพอปุ๋ยคอกห้องพื้นเขาใส่ดินที่เขาผสมไว้ ครับ ทำไปเรื่อยครับ ไปซ้ำไป ทำซ้ำๆแล้วเราก็จะชินเอง ผลผลิตเราก็จะ ดีขึ้นดีขึ้น ทำเองผสมเองเราก็ จดบันทึกด้วยครับ ครับผมฝากไว้ เท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ